เหรียญ2บาทนะคะเป็นสีเงิน ด้านหน้ามีพระพักตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ แต่ว่าก็เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้กระตัดรัดแล้วก็สั้นๆลงสักนิดนะคะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะคะ ก็มีเสียงรบกวนนะคะก็ไปด้วยเดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านล่างนะคะด้านล่างก็เป็นตัวหนังสือเขียนไว้ว่าประเทศไทย 2550 นะคะหญิงห้ายากลาว 2554 เงินนะคะราคาก็2บาทถ้าท่านมีท่านก็เก็บเอาไว้นะคะเพราะตอนนี้เราจะเจอเฉพาะสีทองสีทองก็มันไล่โปโซ่นะคะบางโปโซ่ก็มีราคาบางโปโซ่ก็ไม่มีราคาก็แล้วแต่การผลิตมากหรือน้อยหรือหายากหรือว่า นักสะสมต้องการแค่ไหนนะคะราคามันอยู่ที่ความต้องการของนักสะสมด้วยนะคะฉะนั้นสีเงินชอบมากกว่านะคะเพราะว่ามันมีน้อยนะคะ หวังว่าหลายๆท่านคงจะเก็บ เหรียญ2บาทนี้ไว้ให้ลูกให้หลานดูนะคะ